โอเคครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ChinLi Channel นะครับผมอยู่กันกับเกม One Piece Bounty Rush กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมผมจะมาทำการอัปเดตข่าวสารเพียงสั้นๆนะครับผมเกี่ยวกับแบนเนอร์ใหม่อีเวนต์ใหม่แล้วก็การ์ดใหม่ที่เข้ามานะครับผมที่จะเข้าสู่ระบบในซีซั่นที่ แปดสิบ นะครับผมแล้วก็ไปถึงตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปดูกันในคลิปนะครับผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะฮะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคครับผมถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ มาว่ากันด้วยเรื่องของแบนเนอร์ก่อนนะครับผมก็จะมี Golden Campaign ครั้งที่สามนะครับผมก็คือเป็นโบนัส login แล้วก็อาจจะได้แลกเศษทองกับกิจกรรมต่างๆนะครับผมส่วนอันถัดไปนะครับผมก็คือ First Ticket นะครับผมครั้งที่ สามสิบนะฮะอันนี้สำหรับสายเติมนะครับผมก็เติมเพื่อจะเอาหนวดขาวหรือคิดนะครับผมส่วนอันต่อไปก็คือควีนและแจ็คจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในเป็นตู้สเต็ปนะครับผมตัวละครแจ็คเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถรอสุ่มได้เลยนะครับผมมันกลับมาแน่นอนนะฮะ ส่วนเรื่องถัดไปนะผมเป็นเรื่องของวันเกิดลูฟี่นะฮะในวันที่ ห้า พฤษภานะผมก็มารอลุ้นกันนะครับว่าเขาจะแจกเพชรเท่าไหร่นะฮะ ต่อไปมาพูดกันถึงเรื่องของ Change Card นะครับผมหรือว่าการ์ดในการอัปเกรดกล่องสมบัตินะผมเวลาที่เราเล่น rank นะฮะเราก็จะได้กล่องสมบัติถูกไหมครับแต่ว่าไอ้การ์ดตัวเนี้ยมันจะทำให้กล่องสมบัติเราอัปเกรดนะผมไปอัปเกรดยังไงแต่ผมมาอธิบายให้ฟังนะฮะ ตามความเข้าใจของผมนะครับผมก็คือการ์ดนี้จะแจกมาหลังจบซีซั่นนะครับผมซีซั่นที่ แปดสิบ นะฮะก็จะมีอยู่สองประเภทนะครับผมก็จะมีประเภทของการ์ด character ธรรมดานะผมก็คือตัวสเต็ปทั่วไปนะผมกับการ์ดของ Legendary Character นะครับผมก็คือเราสามารถใช้การ์ดนี้ตอนที่เราจะเข้าเล่นเกมได้นะครับแล้วก็ต้องเลือกเศษตัวละครที่เราอยากจะได้เป็นพิเศษนะผมถ้าเกิดสมมติว่าเราเลือกเศษตัวนั้นนะครับจบเกมเราจะได้เศษตัวละครที่เราอยากได้ทำให้เราสามารถได้เศษตัวละครที่เราจะไปปั้นต่อได้ง่ายมากขึ้นสามารถทำซับได้ง่ายขึ้นหรือว่าจะปั้นตัวละครต่างๆได้ง่ายมากกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะครับนอกนั้นยังไม่พอนะผมยังส่งผลไปถึงเพื่อนร่วมทีมด้วยนะผมเพื่อนร่วมทีมก็จะได้กล่องสมบัติทองมีโอกาสได้กล่องสมบัติทองมากขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคนหนึ่งคนในทีมเราใช้แล้วนะครับผลมันจะไม่ทับซ้อนกันนะผมมันจะมีผลแค่ครั้งเดียวหรือเท่ากับหนึ่งคนเท่านั้นนะฮะต่อให้ใช้พร้อมกันสามคนก็มีผลแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะฮะ ก็มาพูดถึงเรื่องของตัวละครที่หลุดออกมากันก่อนดีกว่านะครับผมตัวละครของ ซี พี ไนน์ สองตัวนะผมก็คือฟุคุโร่กับจาบ้านั่นเองนะฮะตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาต้องขอบคุณสปอนเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะผมแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมก็คือตัวละครที่เสร็จแล้วนะครับผมโมเดลทำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเตรียมพร้อมที่จะปล่อยแล้วนะฮะก็คือเพลอสเวโรนั่นเองนะครับผม ก็เขา mention มาด้วยนะครับว่า ท่าที่สามของการโจมตีปกติของตัวละครตัวนี้จะสร้าง Candy Wall ขึ้นมาด้วยก็คือเป็นกำแพงลูกกวาดนะฮะก็ต้องมารอดูนะว่าออกมาจะเป็นยังไงตัวละครจะเก่งแค่ไหนนะผมไปรอลุ้นกันเลยครับ โอเคครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารของเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมก็ต้องย้ำก่อนนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแต่ก่อนจากกันไปนะผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมเองนะครับแล้วก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคครับผมส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ เจอกัน